ลูกมาเอาลูกเมียสิไปใช้จัะมาเอาลูกเอื่อเฮาพันบว่ดีแขนแต่เมียไมผูกแขนาป่าเมาผูกแขนไปนี่มาผูกแขนเมียเจ้าบ่บมาลูกนี่มาผูกแขนลูกจับใช่เอื่อเจ้าใช่เอื่อคอนพูดยานาผัวปลายานาคนแลบกองเราพันว่าพ่อไปเห็นเห็นี่ลูกวมนีูเล่ากันโซ่เอา ส่มเอาลูกไปผูกแขนนะอ๋เรียวอันลูกนี่เจ้าไปผูกแขนอยู่หน้าพุ่นเออลาว่าอันอันกแปเอาอยู่หน้าพุ่นเลเขาเอาไปผูกยืพื่อนบ่ามมันง่วงหรอวะนั่นเชียวนั่นทุตัวไรนั่นตามีมีอะไรเดิอก็ให่อันป้าเป็นคนพันเออเอออันนี้กัพันแล้วมาขึ้นนี่กะให่พันลูกสไลนยนามหรือต๊กนานี่นยให้ตกนะนีู่กเจ้านี่ เจ้าโบผ่านนั่งโอยผ่านแมนตกน้ำตกน้ำช้ำเกลือข่าวพันนิ้วนั่นอีกพันแบบเดียวกันแบบเดียวกันอ๋อของก็คือสวัสดีทุกคนพี่น้องเบิดสุกูซูคนพี่น้องเลยเนาะประจุมสุวรรณวาสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกคนหนึ่งพบพ่อกับช่องยูทูบคงเอาอิงใจใจกันหน่อยเพียงเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เียงกันยังเห็บเหอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าบวชสบายปันได้เนาะเป็นวัดเดียกะตากพุลเนาเพียงเนาะอ่าเวียนเข้ามาเบิรงทางบ้านทางเชื่อนของน้องดอยคือเก่าเด้อผมเองพี่น้อง fc หักแพงเบิร์ดสุขุสุขคนได้เข้ามาเบิรงมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาเพียงเนาะเข้ามากดติดตามอ่าจังได้กับเดีวเตะพี่น้องเนาะอ่าคอยให้กำลังใจบัเวียงทุกๆคลิปพี่น้องเลยเนาะว่าจะเป็นทางต่างประเทศหรือว่าทาง ประเทศลาาแต่ว่าอยู่ทางไกล้นอยเพียงเนาะอยู่ทางใกล้ที่เขามาห้การสนับสนุนลีปฮาวนอเพียงเนาะทีเขามาเบิงมาสม้มก็ขบมุกขอบใจหล,ลายๆม่อ่พี่น้องลุงป่านาอาหน่ยเพียงนเนาะที่ละว่าลายใหญ่กันห่างแฟนกองออกมาฝนตกมันนี่กะมาแข่งผลมามทางใสเสือกันฝนเสือกันฝน,น,นกะขาดแชมเสือกันเลยอยากเปียกเนี่ยพี่น้องเลยเนาะก็เลยเขามาทางนี้อีกเทือนึงพี่น้องเลยมามือนี้กะ เอากระตบนี่เพิ่นมั่งแล้วพี่น้องเหนะ็นเนาะกระตบนี่ถือว่าเพิ่นมั่งแล้วพี่น้องเไยเอาบุไดมาช่องสามมือ้อมาเวียงบุไดข้ามาทางนี้ก็ถือว่ามั่งออกแล้วกระตบวเพิ่นจะไปเห็ดอยู่ทางไร่ปาเนี่พี่นอนะอ้องเนาะเอฟซีเราเบิ่งเราส้มรวมกันนี่เป็นช่างเอฟซีตัวที่เพิ่นมังง่งออกฮะน้องพี่น้องในกระเบิร์นส้มนวมกันเนดะ้อพี่น้องเอฟซี FC. Tình cầm lòng cháy hẹn bộ nè, kìa nóng nọ Lại thằng này Hả? Mẹ cháu bộ sầm bài Sầm bài đấy, nôn dù gì mà bộ bài Mình nhắc hương, biệt bớt bà này hươn Ờ Ồ, oh, kìa oh. nóng nọ nó. Biệt bớt ơi, hươn Ờ, mà bờ ngừng coi, mà coi Thấy ผลมันยังสาดเข้ามามันสาดเข้ามาทั้งบรรยพ์พี่บัดนี้สาดเข้ามาทั้งนี่บัดน,นี้เนาะต้องเห็ดหลังคามุ้งบรรย์ไว้ได้ะเบ,บน็นี้มองงั้นมันไหลหลอกเบิดแบบนี้ต้องเห็ดหลังคามุง้งออกไปทั้งนี้อีกเนาะพี่เราใหม่ผลฉาดแทนบรรย์ขม้ามาเบิ่งก่อนโอ้ไผเห็ดอันห่านเตาห่านยังอันนี้พอใช่พอเจ้าเออ ยังโอยบริสบายบ่เอ้าขึ้นอนอยู่แบบชั้นบ้านเลออสบายดีป่าลุงอยู่อือบอกว่าพี่เจ้าหน่อยมันยังหน้าคือขาวแท้นะฮะเฮ็ดยังอันนะฮะเฮ็ดยังหน้าคือขาวแท้ยังโอยบริสบายบ่ยังโอยยังอะไร คนมีก็บโสบายเจ้าก็บโสบายบร,บรสบาย2คนเลยกสบายเอาแล้วเอามามา,มาลูกมาสมบายดีปะลุงก,ก่อนสบายดีไมอืมุน <c oughs> เพลงขึ้นหน้าข่าวใช่ปะฮะท่าเป้งเมับทาเป้ง ลูกกระทาแป้งเอาดิสไม้เห็น่ะนะนั่งอยู่ไกลนะเนาะัวไปใช้ชำมือนี่เพื Marcel, Onion, no. ่อนเพีเพื่อนเพื่อนลุงคอยไม่เห็นเพื่อนเชฟพูเออจักว่านแล้วขอเก็บไว้เดียวเบิ่งมันมันฝนตกเมื่อแต่โดนบ่กรุนเพลงหมเมื่อน้ำ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเลยขึ้นแน่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ใช่เกี่ยวชาอยู่แล้เอาแบบฝนตกเข็นตกเร็วยากมันเลยเกี่ยวค่อยเกี่ยวน้อเกี่ยวเช้านี้บอเกี่ยวแต่เช้าพูด่ยแต่ฝนท่านในโต๊ะพูดฝนตกเดี๋ยวพากันยานัวยาเจ้าเกี่ยวช่วยพิ่นบอเอ้าบุญมีครับมาบ่ทัานใช่ไหมไผมใส่ไผมมาทัน มูวีไผมามูวีไผมาเด้อมวีไผมามูวีไผมาเลยวานนี้มีไผมาวานนี่บ่เลาบ่เล่าไม่บ่เล่าเรามาทางไดวานนี่ชักเด็กคนนึคือว่าทางขาดขาดบอลายบ่ขาดนี่บ่อะรอ่ะบ่บ่บ่อืมบ่บ่ อบอเลาไมาๆก,ากา็พาบจอยก็มาบหวานมาเห็นบอจอ,อยบาเห็นบอเห็นแต่บอเล่าบอเลาก็อะไรบอแ<ง>ออม่งมาเห็นแต่บ้านนี่บอกนี่แ<ง>ม่ออพก็เลยยายายาฮือโคตรนี่ใช่ ยาหกูดไม่ตบบิมครับต้องด่าเลยาหกูดแบบไรบ่เคยทำอีกนี่ให้ให้เล็กน้อยกินนี่บนนีมบ่สบายไหมเอาแล้วคือว่าจะดีอยู่ใช่ป่าบ่สบายมันหนาวอากาศมันฝนตกดินเฮ้ยมันเป็นมันเป็นขายทำเอาบนมีมาพี่ เป็นวัดมาพี่เอันี่นานมาหน่อยแม่มาหน่อยแม่ปลาดุงมาได้เห็นหลายมือเลยนี่ฮะเ,<า>เรีว่าเขาเนอนมาได้แล้วแล้วฝนตกปลาอย่างไรเกี่ยวหรือเปล่าตากฝนอยู่ให้นานแล้วฝน <laughs> ตกนนเนาะเออา่า่อมาไปจะมาขอไยังบุญเพลงฮะ Hả? Hmm? Cô <laughs> đâu rồi Cái nhá, Sai chưa? À? Sai chưa phải bột mà Sai phải? Sao sai không phải bộ phải Sao không phải bộ Mà nào đó, cũng không thể nào đó, cũng không thể nhau Bố em bố nào ừ อย่าพากันไปตากฝนเด้อากาศมันหนาวเด้อเจ้าอย่าออกตากฝนเด้อยังปลูกบกว๊อดอยู่ในกระโพาะนะยังมันมันขึ้นแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นหลายบ่ไม่ผัวเจ้าไปเฮ็ดแยังอยู่พุ่นนะจ้าขอบบูห์ฮะเผยเทียนชอยเพลินบ่เห็นบ่คนเฮ็นยังเหเห็นบ่คนเฮ็นยัง บ่ได้เห็นดอกห่างยันมาฝนตกยันว่าฝนยึดบ่ไปข่อยคือเห็นเป็นย่อสาวย่อยังขึ้นแล้วเห็นบ่เพื่อนอะไรเพื่อนดุงจานนะเห็นเพื่นย่อสาคืนไหนได้เจ้าเห็นแล้วหรือว่าย่อสาแล้วแล้วหักบ่พื้นวะมาผัวเจ้าไปเฮ็ดซอยเพื้นอยู่พุ้นวอปะจ้ามข่อยดูแค่เฮ็ดชอยเห็นแล้วมาขี่รถบ่กขี่รถไป คืมากันเลอมาอาใไป้นกใจว่ามทั้งไฉนฮะเพราะว่าเจ้าเฮเฮือนช่วยข้าเจ้าว่าคือเย่อชาวเหนได้ปะอ่สบายดีปล่าเอ็งเลยจะเอาลูกน่เลยมาอังนะฮะเอาไปเอาลูกเอาลูกลูกลมาเอาลูก เมียสิไปใช้จังมาะอ่ะลูเอือยเฮาพันบอดี้แต่เมียไปผูกแขนมาป่าเฮามาผูกแขนไปนี่ดมาผูกแขนเมียเจ้าบ่บ้าลูกนี่มาผูกแขนลูกจับใช่เอื้อยเจ้าจ้ะเอือยคอยพูอยูานาพัวป่าอยาูานาคนแลบคองเราพันว่าพ่อไปเห็นเห็นีน่ลูกวมาเราก็เลอุสมเอา เชียงมเอาลูกไปผูกแขนเะอ๋อเชี่ยงเอาอันลูกนี่เจ้าไปผูกแขนอยู่หน้าพุทธเออละว่ะอันอันกาแปเอาหน้าพุ่นอเขาเอาไปผูกยื่นบอกเขาเป็นยางง่วนล้วะนี่นั่นเจ้ายงันไหนทุระไรนั่นแต่มีมีอะไรเดือกมัก็ให้องป้าบ่าเป็นคนพันนะเออเออมีก็พันแล้วมาคืนนี่ก็ให้พันลูกสลายน้ำต๊น้ำนี่เน่ยให้ตกนะนีู่กเจ้านี่ เจ้าบผ่านนั่งโดยผ่านไม่ตกน้ำามเัื่อ่ยผ่านเดี่ยนั้นอีกผ่นแบบเดียวกันแบบเดียวกันเอาคว่าคือเป็นอย่นันว่ะชามเถื่อบ่นังดเดสามเถื่อละหอยห็นโยนผอดูกเดดอ้าวตกน้ำค่อยไปรเอาแล้วมันกลุ่มกลุ้มแบบนั้นนันแบบนี้น้่นังน้นองบอก นาู้นามันแล้ยนามามก็ไปบึบบึบบึบไม่บอกคอยกันยาคอยเส์ฟเอาเล็กน้อยโน้เป็นยังเนเส์ฟเอาให้บันเทิงไปเอาไปเอาไม่ก็ปลาเพิ่เลยเส์ฟเอานต่คอยละวะอืมฝมีฝบห็นอืมอันนั้นเลยมันเป็นไข่นะอไปทุทีหลยตาด้อนุละ ก็ต่อจากอะไรสัโลเดียใจมพ่อใกล้กูไปงั้นนั่นแหละเขาป้าเจ้านอนอยู่หน้าพุ่นบ่อเรพันบ่อนอนอยู่เพื่อนอันนั้นแหละเราจบเอาไปเมื่อวานคืนเอ้าเมื่อคืนนี้ค่อยพันลูกเจ้าเป็นยังไงเนี่ยเจ้าคือบ่อเมื่อผูกอยู่เพื่อนพุ่นพ่ะแล้วทันได้บ่ดิไหนเราจะร่างไงี้ยเราที่เอาอันเรียงงาลาบานตรงอยูหน้าพุ่นเละพ่อให้อันอ่อนเราคุโบจำนำ มาแล้วเราไล่มือเรือพเห็นเบายี่งไล่มือเลอพิยายังมาได้วิ่งอยู่นะฝนตกอยู่ตลอดหาองปเกี่ยวยังนะฝนตกฝนตกวะจาเริ่มจะเริ่มติตาเข้าเฉะมได้เริ่มได้ตาก็ดีแล้วเฮาพ่าดีว่าเป็นยังเรื่อง้องิหหนาวสิเนี้อได้สา่จเกี่ยวไป ไห้เกี่ยวเว้ตคือเกี่ยวใส่เขาเกี่ยวแล้วฝนตกคือเกี่ยวเขาเกี่ยวมาบานนี่ดิเี่แต่บานนี้บอไหนเรื่อะไปใช้มันอยาะเปียอยุ่ะอยากแปกหนึ่ง

โซนขนาดเท่าเกตเท่าั้คือบปใส่ตีนมันโอ้ค <funk anak S 1> ักแล้วพี่น้องของโปรไซเกิงนี่ส oh, ิดเลี้ยวเลยหน่วยที่วียงจับมือนั่นได้นี่เนาะงเป็นวัยเกิดหน่วยคอยอันเจ้าให้คอยเบิ้งมือนั่นหรอเปล่าฮะคักเอยฮะโอ้เวลาเขาหนึ่งคืนนี้บ่อืเมแค่มันคักอยู่ โอ้แนนแค่เลจงแนนทักยุ่นี่เนาะบาราฮอืเอาไว้กหน่วยชนี้กัหน่วยกิิดบ่หน่วยชชหน่วยน้อยได้ใช่น้อย่านีา้ได้ใช่น้อย่านี้หกทดเออได้ยุ่อืมเฮ็ดเป็นยุ่งหรือไม่ยาเฮ็ด <c oughs> คนเท่าหนึ่งน,นแต่ขา้ออาอยากปูดโอเคขี้ขาน,นี่ยไรขี้ข้าอยาาเฮ็ดเ้ามันนังเถอะนี่มันพอกไรแก้ไขเด้นจำไรเจี๊ชิปเหมือนชิปน้ยกะจาได้เจา้เอาอ่ะเจ้าลอมบุ้งนะเจ้าสารปิ่นเนี่เอเฮ<อ>้เจาา้า,า,าสารปิ่นเจ้าขี้ข้าลูกว่าล็อกว่าไหนกะคำสาเป็นนี่ยอ,อยา่างฮ็้ได้ค<อ>วายคอายยังบมเป็นเนาะ ยังว่าจ่จ้พาจากดเอเจ้าเจ้าตัดไม่มากเลยปลาอยมากเลยเจ้าลองเฮียนมันมันเป็นง่ายบามือหนึ่งเป็นมาที่แรงเอนฮะเป็นเออคือหลายเขาได้ลายติบเขามันเสองเอ็มแลูง่ายบ่เหตุของง่ายโอ้เาก็นับเบิ่บหนี้นตรังอ เราก็นับอันนี้เนาะจะนับตัวอะไรนี่นับหนี่งหนี่เส้นนะเนั่ยโอ้เส้นใหญ่นี่บอเส้นตอกนี่หนึ่งสองสามนี่กับพ่อนี่จยปะตัวนี้ปะปลาลูเส้นกลางนี่ตัวทนงตัวเต็มตัวหนังเลสองสามนี่อือทางนี้ก็คือกันคือกันมั๊อันนี้นี่อันของเนี่ยมันแบบเดียวกันบอสครับมันกับตอกกับอันกับกระยังมายังนี่อันเดียวกันบอสเดียวฮะบอสตัวหนังเล่มหนึง กระบุงกรยังเขาอย่นะอันตาก็ได้อันน uh ึงคนอ่านบอกคนระเบบบอคนระเบบนึ่งเออไหนก็ได้อันนี้มันเป็นลายซ้ำอื่มันเป็นลายซ้ำมาเรียเขาไพ่เวลาเขานับเนี่ยเขาไพ่อยู่พี่มันทึกเขาพ่อย่สามเป็นเนี่ออามเป็นไม่าไม่าิจงก่านงานนนะนเธอตานอเลวคิดอัน เทียนไพ่ก่อนเกี่ยเทียนไพ่บ้างน้ำนี้นแน่เออหนาวปุญนมี่เกียเทียนไพ่เลย่ไหมเจ้าดุกได้เอาเจ้าจัดเองลูกตอกนั้นเขาบอกให้เจ้าเราเองลูกเพราะในนั้นน่ะมาเฮียนก่อนนะจังจักเนาะเออให้เจ้าจักเองลูกจักเองแล้วก็เจ้าเฮ็ดนเหตุผนี้ลราเฮาสิบบอสจังมูจักมาเออมือเฮาแนะนั้นมือเฮาในนี้น๋อชานชาใช่พ่อผมกันแล้วโซงเจ้าเจ้าหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งคอ,อยหน่วยนึ่งมาทุกงจังู้ว่าเออทุกาลูกันลูกผันบ่คือเจ้าพัน,เ,าาเ,นเจ้ากับพันเมียกับพัน,ปพน <laughs> ไปเจาป้า,ป,า, <laughs> ป,าป้ากับเมีย,มย,ยเออสิอ้มลูกไปพนมห้หัมบอบ ขยะม <c oughs> ันบ่อปรหดามนกอัอนี้นะพ่นประตูตกมอันนี้เลยเราขึ้นบาร์แล้วบาร์วิญญาณนกก้อนจะเอากระปุกเอาเนี้ยมนี่ไฟจะเอากระปุกยามนี้คันว่าสิชังยันหกเจ้าซิมีบ้าเขาของเนี้ยเอาไว้อยู่เนาะเออเขาเขาอันซูนว่าหันห้อบ่อนี่เัาเจ้าเสียไว้บ่เขาสิเทาเอาไว้อยู่แนวเข่าหน้าก่อยมันมีแต่เข่าเนี้ยเดียวปั่นใช้กระสอบไปวัดบแดบ้อนย้ำใบบานเอาเนาะขาวๆบ้ พันสิบเอ็ดวะเข่าแดงไงนะเออเขอีแดงฮะเนี่ยมันเป็นอะไรว้าวเนาะมันเป็นไงไอขอกระไดพี่กันเออกระไดเข่าอันนั้นเข่ายังเข่าอันอันเข่าขาวหันดีบวมีอันก่อนอันก่อนบวมีอันอันเอาเข่าแดงหันมันชุ่มพี่เวลาเขาเกี่ยวหันเขาเบิ้งเขาว่าอันงามบัด บ่อได้มากมอนมันมันมันบคือกันบ่มันบูคือขาววบ่ได้เข้าไล่ไปได้ปิดมันยังหมดแล้วมันยังหมดจักว่าไลาหน่อยได้ลาย<อ> <c oughs> ยังยังบุญอยู่นี่ <laughs> มันยังบุญน้ำฝนน้ำผ้าน้ำฝนำอยู่เพาว่ามันชี้โต๊ะขมันที่ชิบแปดชิบเก้าฝูน้ำฝนนี่สัตรูเด้ออ,อย่าหันมันฝนเด้อ ให้อันปลอดภัยโดยผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวเขานี่แหละให้อันตลอดปลอดภัยเพื่อว่านี่บ่าล่ามาบอกมาเอาเรามาทางไหนบ่ทางขาดก็ขาดเลยทางเรามาเนี่ยไรเราก้าพื้นผู้ทางอันาไปทางอันดุงเมืองคนเกี่ยวออกมาชแต่เร็วนี้อ่าโอ้เรามาทางคงมาเลยมาทางคงแลเราวา กีงอตานสิไปแล้วมื่นจากเสด็จมาจากบ่อมัอนี้นะมัอนี้กะมากอ่ะรถเราเนี่ยยังทียังขว่มาได้มันคามันมื่นฝนตกข้าวกีดตุ่มใช่ข้าวดินดินเหนียวใช่ดึงกันนึกกระทึกพรมข่อยมาหันกะบรถจักรกันยังไปวิ่งรถรถติดเป็นชายลำทางข่อยคิดว่าโว้เอาขึ้นว่าบ่อจอยได้กี่นีได้ใส่อันนั้นเอาเบิึงแล้วยาวมันเลย่อจอย่อจอยจะว่าเราบ่ม่าไปจักมื้อนีฝนตก มาเจะเบาเวียงยาตกเมื่อเ้าวันนี้บอกเหงานวันนี้ตกบอกเขาดีใจเบาเวี่ยงมาไม่แม่ไม่ยังแตเขาดีใจก่อนนั้นทำดีใจนิดนึงดีใจดีใจแบบไรเขาสิบอกตต่มเจ้าอีกบอกในยนายอีกวัอนมีมีคอมพันบอกอีกเราไปเอาอันนั้นดู นามอะไร่นาบ่อจอยเขาก็บอกแล้วยังงบ่เวียงขางปทานบอลูกแมวโอ้มาอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ยโอ้อยู่นยโอ้เโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มโอฝยมอนเโอ้ยโอ้ยอ้ยโออ้ยโอ้เ้ยโย้ยโ้ยเอ้อยโอ้ยโอ้ยอ้้ยอ้อ้ยอยโ้ยโออ้้ยออ้าย้ยอยฮะมีเรื่อยัง ฮวันมีเรื่องยังบ่หืมวันมียังบอเราไปเอายังไงไปหาน้าน้ายังไงนะบ่บอเป็นทีไม่ยังหืมเชื่อไหมเชื่อไหมคักก็ดีเชื่อตัวนี้เออเชื่อยังอันนี้นะอ๋อคือเกตป่าแท้่นีิ บ่แต่คือเก็ดแท้นี่มันเป็นเสื้อเก็ดปลาบ่จักอันนี้แม่นบ่เสื้อเก็ดปลานะนีเออคักรนีตะลองเนาะเนาะ